บ้านที่อยู่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ แม่ผมเสียเป็นมะเร็งตั้งแต่ผม4 เดือน พ่อผมไม่ค่อยแข็งแรงครับ แกเคยโดนรถชนหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ
เมื่อก่อนรถชนพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ พ่อไม่รู้ลูกอยู่ยังไง แม่มันเสียทีงั้นจนพ่อเสียตามอีก มันได้ใจ
ท่านผู้การครับทางซูเปอร์เทนได้รับการติดต่อจากจังหวัดชุมพรนะครับโดยคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าคุณครูตุ๊กตาคุณครูบอกว่าอยากให้รายการรู้จักเด็กคนหนึ่งเผื่อดูว่ารายการจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรน้องได้บ้างนะครับและนี่คือแชทที่พูดคุยกับรายการจากคุณครูครับ
อืม อืม
โอ้โฮ ครูน่ารักมาก
อืมคุณครูน่ารักจังเลย
ท่านผู้การครับข้อมูลที่คุณครูบอกเรามาคือน้องอยู่ในที่ที่ค่อนข้างสูง เกือบจะเป็นหน้าผาครับคือเหมือนว่าคงเป็นทางที่อยู่สูงครับบ้านที่น้องอาศัยอยู่แล้วก็ไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าการติดต่อนี่ไม่สามารถสื่อสารได้นะครับไม่มีสัญญาณคุณพ่อไม่มีโทรศัพท์ดังนั้นเนี่ย รายการต้องทำข้อมูลก่อนเราก็เลยจำเป็นต้องส่งทีมงานไปที่พื้นที่เพื่อทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาข้อมูลของน้องณัฐจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 50 นาทีนะครับ จะเดินทางถึงโรงเรียนที่ นัดหมายกับคุณครูไว้นะครับผม ถึงแล้วเดี๋ยวไปตามหาคุณครูก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมาหาครูตุ๊กตาครับ
ครูตุ๊กตา อยู่ตรงนู้น
สวัสดีจ้ะไหนไปตรงนี้เหรอ
น่ารักนะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เด็กขึ้นบ้านน่ารัก
เด็กน่ารักจังเลย
อ้าว
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับครูตุ๊กตาครับ ทีมงานซุปเปอร์จิ๋วซูเปอร์เทนครับผม
อ๋อค่ะพอดีวันนี้ฝนตกค่ะฝนตกแล้วก็น้อง ไม่ได้มาโรงเรียน
อ๋อ
ทางลำบากเมื่อกี้เดี๋ยวคุณครูต้องใช้รถโฟร์วีลค่ะเพราะว่าพื้นที่มันจะ
แล้วเราต้องไปกันยังไงฮะ
โอ้
สูงชันมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ลื่นด้วย
อ๋อเอารถตู้ไปไม่น่าไหว
เดี๋ยวเราต้องใช้ ไปรถตู้ไปไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอ้
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวไปเตรียม
ไปเตรียมรถนะคะเดี๋ยวเราแป๊บนึง
โอเคได้ครับผม
โอ้
คันนี้หรือเปล่าครับ
โอ้ตู้โฟร์วิวอ่ะ
อย่างนี้แสดงว่าน้องขาดเรียนบ่อยใช่ไหม
น้องก็ขาดเรียนถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนน่ะจะมีขาดเรียนแต่ถ้าปกติเขาจะมาทุกวัน
โหแล้วมาไงเนี่ยลูก
มายังไงลูก
มายังไง โอ้โห
ดูดิ โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้เลย
เหรอ
ไปได้จริงเหรอ
สวนยังไง
ได้ค่ะคุณครูก็เสียวไปตลอดทางเมื่อก่อนนั้นเขาไปได้
เอาละทีมงานเลย
เขาต้องเร่งนิดนึง นี่แหละ
โอ้โหขอบเหลือเกิน
เป็นเนิน
ถ้าพลาดนี่คือแบบ
ลื่นๆนิดนึง
ตกเขาเลยอ่ะ อุ้ย
ผมหาที่ยูเทิร์นได้ไหมเนี่ย
มี
อ้าวนี่ปะเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะบ้านน้องนี่นัด
โอ้ย บ้านอยู่บนนู้นเลยเหรอ
แล้วตรงนี้น่ากลัว
ถ้าไม่ได้โผล่ขึ้นไม่ไหวหรอก
ไม่อยากเชื่อว่ามีบ้านคนอยู่เลยอ่ะ
อ้าว อ้าวดีครับ
โอ้
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
เอาไปเดี๋ยวไป
สวัสดีครับ
พี่ก็มาเที่ยวบ้าน
น้องณัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องณัฐทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
ฝนตก
ฝนตกครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
รบกวนหน่อยนะครับคุณพ่อ พาคุณครูกับพี่ไปเดินดูบ้านหน่อยครับเราอยู่กันยังไงนี่ อันนี้พ่อมาบังฝนเหรอครับ นี่ บังฝน
นะ
โอเค
น้ำกันไม่พัง
อ๋อ
พร้อมที่จะร่วงลงไปได้
แต่บ้านพังไปกว่าเดิมเยอะเลยพ่อ นี่เอ็นไปกว่าเดิม จากเดิมตอนที่คุณครูมามันไม่ได้เอ็นขนาดนี้
อันนี้ห้องน้ำของเราเหรอ แล้วเวลากลางคืนเราเข้ายังไงเนี่ย
เอาไปฉายตามเข้ามาครับ
อะไรนะ
เอาไปฉายตามเข้ามาครับแล้วก็จุดเทียนตรงนี้ครับ นี่ครับ
อ๋อต้องจุดเทียนเอาแล้วงี้ฝนตกก็เปียกหมดเลยสิ
เดี๋ยวครับจุดไม่ได้ครับ มันรั่วครับ
ไหนพาไปดูห้องนอนหน่อยนะ
นอนแล้วครับ
อือหือ
วางบ้านพักนะ
อ๋อแล้ว
ประตูนี้ก็พังแล้วครับ
โอเคแล้วอันนั้นรูปใครนะ
ลูกแม่ครับ
อ๋อ
แม่
นะครับคุณครูเขาแนะนำให้ เราไปออกรายการซูเปอร์เทน คิดว่า
ใช่ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
เคยดูรายการไหมครับผม
เคยครับ
เคยดูที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนครับ
เราทำอะไรเป็นบ้าง
ทำอะไรไม่เป็นได้แต่กรีดยางครับ
อ๋อจะมาโชว์กรีดยางว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปโชว์ที่กรุงเทพกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวั
ับ
รับ
สดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลเจริญสุขชื่อเล่นชื่อน้องณัฐครับ อยู่โรงเรียนบ้านทับช้าง อยู่จังหวัดชุมพรครับ
ตื่นเต้นป่ะเนี่ย
ตื่นเต้นครับ
เคยมากรุงเทพไหมครับ
ไม่เคยครับ
เหรอนี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกรุงเทพ
สวยงามดีครับ
เหรอ
สวยงามดี
เหรอลูกโอ้โห แล้วมากับใครลูกวันนี้
มากับพ่อครับ
มาคุณพ่อ
ครับ
บ้านผมอยู่กลางป่าอยู่ตามต้นสวนยางครับ ทุกวันผมต้องตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อกรีดยางครับ พ่อบอกว่าถ้าผมไม่ขยันทำงาน จะไม่มีเงินใช้ครับ ถ้าไม่มีเงินใช้ก็ไม่มีเงินกินข้าวครับ น้ำที่ใช้ดื่ม ทุกวันนี้ต้องใช้น้ำฝนกินครับ รองจากหลังคามาลงโอ่งครับ
โอ้
ถ้าไม่มีฝนก็ต้องเดินไปหาน้ำบนภูเขาครับ ส่วนน้ำ ในห้องน้ำกับที่อาบน้ำผมต้องไปตักน้ำสระน้ำที่ใกล้บ้านครับ
วันละกี่เที่ยวครับ
4ครับ
หนักมากไหมฮะ
หนักครับ บ้านที่อยู่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ตอนกลางคืนเวลาจะอ่านหนังสือหรือเข้าห้องน้ำผมต้องจุดเทียนตามครับ บ้านที่อยู่ตอนนี้ก็ใกล้พังแล้วครับ มันข้างหลังบ้านมันเอนแล้วครับและดินก็จะถล่มแล้วครับ และหลังคาบ้านก็จะรั่วแล้วครับ แล้วฝนตกหนักๆเข้ามาในบ้านบ้านผมไม่มีฝ้าครับ พวกเตียงกับเสื้อผ้าก็จะเปียกครับ หนังสือเรียนก็เปียกครับ ทุกวันนี้ผมก็เหลือแค่พ่อครับ พ่อบอกว่า แม่ผมเสียเป็นมะเร็งตั้งแต่ผม4 เดือน พ่อก็เลี้ยงผมมาคนเดียวตั้งแต่ตอนนั้นครับ พ่อผมไม่ค่อยแข็งแรงครับ แกเคยโดนรถชนหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ตอนนั้นผมอยู่แค่ป.2 ครับ กลับบ้านมาไม่เจอพ่อผมตกใจมากครับ ขาแกก็เลยไม่ดีครับ แกเดินแล้วแกเจ็บครับ
เมื่อก่อนรถชนพ่อพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ พ่อไม่รู้ลูกอยู่ยังไง แม่มันเสียทีงั้นจนพ่อเสียตามอีก มันได้ใจ แม่เป็นเสียจริงครับ พ่อเป็นเสียจริงลูกอยู่ไง
อยากเรียนหนังสือให้เก่งๆครับ มีงานทำจะได้ดูแลพ่อครับ
แล้วทุกวันนี้เราเรียนหนังสือเก่งไหม
ไม่ค่อยเก่งครับ
ทำไมครับ
ไม่ค่อยทันเพื่อนครับ อ่านเขียนผมก็ยังไม่ค่อยได้เลยครับ อยากตามเพื่อนให้ทันครับ
อย่าน้องเรียนสูงๆบอกพ่อเลย พ่อเลยบอกพอแล้ว รถมอเตอร์ไซค์บางทีก็เสียมั่งไม่เสียมั่งพ่อเก็บตังค์กับลูกเดียวทำมอเตอร์ไซค์ใหม่ พอได้ส่งลูกโรงเรียน มอเตอร์ไซค์บางทีลูก ไปออกบ้านรถเครื่องดับ ส่งพ่อลูกดูเหมือนกัน ไปส่งโรงเรียนที่8แล้ว สุดท้ายซ่อมรถหมดแล้ว ก็สุดท้ายด้วย แล้วลูกได้เรียนหนังสือ อย่าลุกน้อยหน้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ดี
สงสารพ่อมากครับ
เรารักพ่อขนาดไหนครับ
รักเท่าชีวิตผมเลยครับ
โอ้ย
อ่ะพี่หอย แป๊บนะลูกขอโทษนะลูก
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อ่า
เป็นกำลังใจให้นะลูก อาการคุณพ่อทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เดินไม่ค่อยคล่องครับ
แต่ยังเดินได้นะครับ
ครับ
นัดคิดไว้ไหมลูกว่าอะไรที่จะทำให้นัด ออกจาก สภาพชีวิต เหมือนในทุกวันนี้ได้บ้างลูก
ยางครับ
หมายถึงกรีดยาง
การกรีดยาง
การกรีดยาง
ใช่ครับ
รายได้เป็นยังไงบ้างครับกรีดยางเนี่ยครับ
ถ้าฝนตกก็ได้1,000ครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ได้2,000ครับ
ต่ออะไรเนี่ยลูก ต่อเดือนเหรอ
ใช่ครับ
เวลาถ้าวันไหนมันฝนตกเดือนไหนฝนตกมันไม่ได้กรีดยาง เงินไม่พอใช้เนี่ยมีบ่อยไหมลูก
บ่อยเลยครับ
แล้วลูกทำไงกันนะครับ
หาผักตามในป่ากินครับ
ครับ
ข้าวลูกมีข้าวทานไหม
มีเป็นบางวันครับ
ถ้าไม่มีก็ต้มผักทานอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ
ได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่อะครับ
5 ถึง 10 บาทครับ บางวันก็ไม่ได้เลยครับ
ถ้าไม่ได้ทำไงอะครับ
ก็ ไม่กินขนมครับ
โตขึ้นนัดอยากเป็นยังไงเห็นชีวิตตัวเองยังไงไว้บ้างลูกในอนาคต
อยากเป็นชาวสวนครับ
อยากเป็นชาวสวน ทำไมลูก
ทำงาน ช่วย พ่อครับ
อ๋อพ่อก็ทำอยู่
อ๋อจะได้ช่วยพ่อ
อ๋อจะอยู่กับพ่อด้วย
ครับ
สมมติพ่อบอกทำอะไรก็ได้ลูกไม่ต้องมาเป็นชาวสวนกับพ่อก็ได้มีอาชีพอื่นๆอีกไหมที่เราอยากทำลูก
มีครับ
อาชีพอะไรลูก
ทหารครับ
เป็นทหาร
ทหาร ทำไมถึงอยากเป็นทหารลูก
ช่วยชาติครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเด็กแบบ
ยังห่วงชาติด้วย
เป็นเด็กจิตใจเขาดีมากเนาะไหนลองทำท่าสู้หน่อยสิสู้
เออดีดีดี
สู้
นี่ยิ้มให้พวกเราเห็นชัดๆหน่อยลูกนัด
อืม
เนี่ยยิ้มแล้วมันหล่อ่เลย
นี
ดีแล้วลูกยิ้มไว้ แล้ววันนี้มาเนี่ยความฝันที่ลูกอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
เงินทุนซ่อมบ้านครับ
เออซ่อมเหอะกลัวมันสไลด์ลงอ่ะ
ใช่
อืม
อ้าวแล้ววันนี้เต็มที่นะ
ครับ
สู้ไหม
สู้
นี่ ยิ้มอย่าง
ลุยเลยลูก
ลุยลุยลุย
ครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ดีใจที่นัดมารายการนะชอบเวลาเห็นนัดยิ้ม ยิ้มแล้วโลกกว้างขวางทันทีเลยท่านผู้การครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนัดนะครับมีอยู่หลายประเด็นครับเรื่องแรกก็คือว่าเขาถ้าไม่หน้าฝนนะครับเขาก็จะพยายามไปโรงเรียนก็จะขาดเรียนไม่มากแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยขาดเรียนบ่อยเดินทางลำบากข้อดีคือคนในชุมชนช่วยเหลือครับมีบางครั้งมีเพื่อนมารับใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ก็ติดรถเพื่อนไปนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2รายได้ครัวเรือนครับทั้งปี เฉลี่ยได้ประมาณ 20,000 เศษ 20,000 กว่าก็ตกประมาณเดือนละ 2,000 นิดๆนะครับรายได้ของครัวเรือนนะครับแล้วก็บ้านนะครับบ้านที่อยู่เนี่ยถ้าฝนตกหนักพ่อให้นอนในบ้านไหมลูก
ไม่ครับ
พ่อใช้ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนครับเพราะว่าทั้งพ่อและนัดไม่มั่นใจว่ามันจะถล่มเมื่อไหร่ คือมันเอ็นแล้วครับแล้วก็ครูตุ๊กตาที่เคยไปดูก็บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมมันทรุดโทรมไปมากแล้วนี่จึงเป็นความฝันที่ นัดมาซูเปอร์เทนแล้วอยากจะปรับปรุงให้บ้านดีขึ้นนะครับท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าอย่างที่ได้มาเข้าไปทำอะไร
อยากรู้
นะลูกยืนข้างลุงป๋องครับ
มาเนี่ยลูก อยากรู้เลยอ่ะกรีดแล้วไปทำอะไรนะ
ท่านผู้การครับทุก3วันเนี่ยนัดจะไปกรีดยางครับแล้วเมื่อกรีดยางแล้วเขานำยางไปขายที่ไหนไปชมกันนะครับ ที่ต้อง7 โมงเพราะว่าถ้าเช้ากว่านั้นมันมืด
ไม่ได้
ครับมืดมาก
คุณพ่อก็ยัง
ทางชันมากครับ ทีมงานบอกว่าเดินยากมากนะครับมันไม่ราบเลยครับมันขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับ
เดินขึ้นลง
เนี่ยครับต้นยางอยู่ข้างบนครับ ต้นยางตรงนี้ครับเป็นต้นยางที่เคยมีคนมาปลูกครับแต่ว่าที่ตรงนี้มันปลูกไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยต้นยางก็เป็นต้นยางที่เป็นต้นยางของหลวงครับแล้วก็เอาอนุโลมให้คุณพ่อกรีดได้ นี่คือทางขึ้นครับดูความชันครับ นัดกับพ่อเดินเลี้ยวเลยครับ
ครับ
ทีมงานเดินแล้วล่วงครับ
ล่วง
น่าจะล่วงแล้ว
เผื่อให้บินโดน
มันเดินยาก
ชันมากครับ
หายใจแรงมากเลยนะฮะทีมงาน
ดูความชันดิครับ
โอ้โหก็ถ้าพลัดตกมันก็กลิ้ง
กลิ้งครับ ไม่มีความราบอะครับมันเป็นเขาเป็นเนินนะครับ
แล้วพ่อก็ขาเจ็บด้วยนะนั่น
ใช่
พ่อขาไม่ดีครับคือยังรักษาได้ไม่สมบูรณ์
ได้แล้วเหรอครับ อันนี้ต้นที่เรากรีดไว้ใช่ไหมครับ โอเค ไหนมันเป็นไงนัดเอาโชว์ให้พี่ดูหน่อย
นี่คือก้อนยางครับ
มันมีให้กรีดเยอะไหมลูกนะหมายว่ามีกี่สิบต้นนะลูก
50 ต้น
ฮะ
50 ต้น
50 ต้น
มี50ต้นครับ บริเวณนั้นมี50ต้น
ก็ถือว่า
เมื่อรวบรวมยางได้หลายๆก้อนเลยนะครับ ก็จะพากันไปขายครับ
โอ้เบรกก็ไม่ดีลูก
ดูครับดูความชันครับ
โอ้โห โอ้คุณพ่อระวัง
จังหวะนี้ณัฐก็ซ้อนไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักครับ ที่ในถุงนั้นคือยางใช่ไหมลูก
โอ้โห
โอ้นี่ก็ไม่ง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายนะ
โอ้โห รับซื้อ
ที่นี่คือร้านที่รับซื้อยางครับ ช่างยางนะครับ
11 กิโลครับ
อ่ะลูกอ่ะ มาเดียววัน252 บาทแต่ประธานให้ไป260โอเค สู้ๆนะ จ้าเดี๋ยวมาค่ายไม่นะลูกนะจ้า น้องเขามาขายที่เนี่ยประจำค่ะบางทีอ่ะเขามาทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีเงิน บางทีก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเขาจะไม่มีตังไปโรงเรียนเขาก็จะต้องตัดยางแล้วก็ต้องไปขึ้นไปตัดบนเขาแล้วก็เขามาขายเนี่ยค่ะบ้านเขากับบ้านร้านพี่อ่ะอยู่คนละหมู่บ้านเพราะของเขาอยู่หมู่5แต่พี่อยู่หมู่14ใช่แล้วก็เวลาเขามาขายเขาก็จะมาแล้วก็จะถามว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนเขาบอกเขาไม่มีเงินเขาต้องขายขี้ยางก่อนต่อเขาจะไปโรงเรียนได้ใช่ค่ะเขาช่วยพ่อเขาน่าสงสารใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
สิ่งที่ช่วยอุ้มชูดูแลครอบครัวนี้ก็คือคนในชุมชนนะครับ
ครับ
ใครสนับสนุนช่วยเหลืออะไรได้ก็ดูแลกันผมว่านี่คือน้ำใจของพวกเราคนไทยนะครับ เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการเนี่ยเห็นณัฐเขาสามารถปีนเก็บต้นมังคุดได้ โจทย์แรกที่เราจะท้าทายเขาเนี่ยครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องทักษะการปีน
คลิปยังไม่จบรับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ
วันเด็กปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดงานยิ่งใหญ่ครับพบกับโชว์สุดพิเศษจากพี่ๆ Super 100 และเพื่อนๆ ซูเปอร์เท็น รวมถึงกิจกรรมและเกมต่างๆมากมายนะครับภายใต้คอนเซปต์ของเราครับ Super Kidlympic เกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับนี่คือเหรียญ Super Kidlympic ครับเกมทักษะแห่งโลกอนาคตเราเตรียมไว้แจกน้องๆนะครับวันละ 4,000 เหรียญนะครับ11 และ 12 มกราคมนี้พบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกกิจกรรมฟรีตลอดงานครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ